หกศูนย์เก้า นะครับ เรื่องขอทราบแนวนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการจัดสรรภาษีมูลค่าเพิ่มให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านวรภพ วิริยะโรจน์นะครับ ถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แจ้งว่านายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตอบชี้แจงกระทู้ถามแทน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ติดภารกิจราชการสำคัญมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเดชอิศม์ ขาวทองนะครับ เป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทน เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามเแยกเฉพาะนะครับ ผมได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูลในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะดังนี้นะครับ จากกระทรวงการคลังนะครับ กรมสรรพากร ท่านผุษดี สุตวิริยวัฒน์นะครับกำลังเดินมานะครับ
ค่ะรายชื่อนะคะผู้เข้าร่วม
มายังครับ
ท่านประธานค่ะเดี๋ยวท่านประธานอาจจะต้องชี้แจงเนื่องจากว่าท่านรัฐมนตรีเพิ่งมาใหม่เลยไม่ทราบว่าทีละยี่สิบนาทีจะต้องชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
ครับท่านสุผุษดีนี่ก็เป็นผู้อำนวยการกองมาตรฐานการจัดเก็บภาษีนะครับจากกระทรวงมหาดไทยนะครับกรมส่งกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสำนักบริหารการคลังท้องถิ่นนะครับ ท่านชลินสัจจมั่นนะครับสวัสดีครับผู้อำนวยการกลุ่มงานนโยบายการคลังและพัฒนารายได้นะครับ และผมได้อนุญาตให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วมในการรับฟังนะครับในการตอบกระทู้ถามนะครับ ท่านแรกท่านกสิเดชแดงเดชนะครับ มาไหมครับ มาแล้ว อยู่ในห้อง อ๋อ กดกดสไลด์นะครับท่านที่สองท่านทันกมลจีนจรนะครับ ท่านไหนครับสวัสดีครับท่านที่สามท่านขวัญยืนเสมาเสมามอน ครับสวัสดีครับ ท่านที่สี่ท่าน ทิตินันโอละสัน ครับสวัสดีครับ ต่อไปเชิญท่านวรภพ วิริยะโรจน์นะครับถามท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเดชอิศม์ ขาวทองนะครับเป็นคำถามแรกซึ่ง ทั้งคำถามคำตอบนะครับใช้เวลายี่สิบนาทีเนี่ยคือท่านละสิบนาทีนะครับแล้วก็เอาเวลามาแบ่งกันได้นะครับเชิญถามคำถามแรกเลยครับ
ครับกับเรียนประธานสภาที่เคารพครับ ผมวรภพ วิริยะโรจน์นะครับผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีเดชอิศม์นะครับที่วันนี้ได้ให้เกียรตินะครับมาตอบกระทู้ แยกทั่วไปในฐานะที่ผมได้ตั้งกระทู้นะครับแต่ก็ ต้องอธิบายก่อนครับท่านรัฐมนตรีครับพอดีเนื่องความที่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของนโยบายกระจายอำนาจนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ทางผมเนี่ยได้ตั้งกระทู้ถามถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ ด้วยความที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นประธานคณะกรรมการกระจายอำนาจโดยตรงนะครับก็หวังว่าในเรื่องนี้ก็จะได้คำตอบที่มีความชัดเจนขึ้นจากท่านรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับ ก็สืบเนื่องครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีทราบกันดีครับในเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยยังต้องมีการบทบาทเรื่องนี้กันอีกเยอะมากนะครับ โดยประเด็นแรกก็เป็นเรื่องของรายได้นะครับแน่นอนครับว่าเรื่องรายได้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้บทบาทของท้องถิ่นเนี่ยมีสามารถพัฒนาพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับทีนี้ในประเด็นแรกที่ผมอยากถามท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นเรื่องว่าอาจจะขออนุญาตใช้คำว่ามันคือการทวงความเป็นธรรมให้กับท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดนะครับก็สืบเนื่องครับจากพรบอบจนะครับมาตราหกสิบสองเนี่ยจริงๆระบุไว้ชัดเจนมากนะครับว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นที่จังหวัดใดต้อง จัดสรรแบ่งให้กับอบจ ในจังหวัดนั้นเนี่ยน้อยอ่าไม่ร้อยละห้านะครับอันนี้คือเจตนาของเมื่อมีการตั้งพรบอบจนี้ขึ้นมานะครับพูดง่ายๆคือว่ามูลค่าเศรษฐกิจถ้าเกิดขึ้นที่จังหวัดไหนจังหวัดไหนนั้นเนี่ยยังไงมันมีต้นทุนหรือมันมีบริการสาธารณะที่ท้องถิ่นเนี่ยต้องรับรองอยู่แล้วนะครับจึงต้องมีการแบ่งให้กับท้องถิ่นในพื้นที่พื้นที่นั้นหรือว่าอบจเนี่ยร้อยละห้านะครับ แต่ผมก็ทราบดีนะครับเช่นเดียวกันประมวลรัษฎากรมาตราแปดสิบสามนะครับกำหนดไว้ว่าการที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยที่มีหลายสาขาในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะครับสามารถยื่นรวม แบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้ตามที่อธิบดีกำหนดนะครับซึ่งในแบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นตามที่ผมได้โชว์ขึ้นสไลด์นะครับว่าผู้ประกอบการแน่นอนก็ย่อมอ่าเป็นความสะดวกที่จะมายื่นรวมกันที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเพียงแต่ว่าในแบบที่ยื่นรวมภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นนะครับจริงๆแล้วมีการกำหนดว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องยื่นใบแนบนะครับซึ่งใบแนบเนี่ยจะมีการแยกมาแล้วนะครับว่าสาขานั้น มีการจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยภาษีภาษีซื้อหลังภาษีขายเนี่ยหากลบกลบกันแล้วต้องเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องจ่ายเนี่ยเท่าไหร่ในแต่ละสาขาในแต่ละจังหวัด ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อทั้งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็ข้อมูลที่ภาครัฐมีอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนนโยบายของภาครัฐให้สามารถจัดสรรภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับอบจ.ในแต่ละพื้นที่นั้นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับและก็ตรงตามเจตนารมณ์ของกฎหมายได้นะครับโดยที่ไม่ขัดกันกับทั้งประมวลรัษฎากรด้วยและก็พรบอบจ.ด้วยนะครับเพียงแต่ต้องมีการเปลี่ยนนโยบายให้เอาใบแนบ เมื่อผู้ประกอบการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเข้ามาคำนวณ ในการที่จะจัดสรรภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นในแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยให้กับอบจ.ให้คืนความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นกลายเป็นว่าภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นในทุกๆจังหวัดเนี่ยเมื่อผู้ประกอบการยื่นรวมกันที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็กลายเป็นว่าอบจ.ในพื้นที่นั้นก็จะเสียโอกาส ที่จะได้รับมูลค่าภาษีมูลค่าเพิ่มส่วนแบ่งตามเจตนารมณ์ของกฎหมายอบจ.ตรงนี้ไปนะครับดังนั้นเนี่ยครับคำถามแรกมันก็จะกลับไปที่ถามท่านรัฐมนตรีนะครับว่าแนวนโยบายของการกระจายอำนาจที่จะของรัฐบาลชุดนี้นะครับที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับอบจ.ทั่วประเทศเนี่ยครับจะดำเนินการได้เมื่อไหร่หรือมีความคิดเห็น อย่างไรนะครับอันนี้ขอเป็นเป็นประเด็นแรกก่อนครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามแรกครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมเดชอิศม์ ขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ประเด็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับที่จัดเก็บให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น มีสองส่วนนะครับส่วนแรกคือการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มตามประมวลรัษฎากร ซึ่งกำหนดให้ โดยทั่วไปผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนั้น มีสถานประกอบการอยู่หลายแห่งนะครับต้องแยกยื่น ตามแบบภาษี ที่ชำระภาษีเป็น รายสถานประกอบการไป อย่างไรก็ดีเพื่ออำนวยความสะดวกและลดภาระค่าใช้จ่าย และเวลาของผู้เสียภาษี ประมวลรัษฎากรได้อนุญาตให้ผู้ประกอบการ สามารถยื่นคำร้องต่ออธิบดีกรมสรรพากร และขอยื่นแบบแสดงรายการภาษีและชำระภาษีรวมกัน ที่สถานประกอบการแห่งใดแห่งหนึ่ง อันเป็นไปตามหลักการของภาษีอากรที่ดีนะครับส่วนที่สองคือการจัดสรรรายได้ ตามมาตรา หกสิบสอง แห่งพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดให้ภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ในจังหวัด ให้กรมสรรพากรส่งมอบให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยละห้า เนื่องจากการอนุญาตให้ผู้ประกอบการสามารถยื่นแสดงรายการภาษีและชำระภาษีรวมกัน ที่สถานประกอบการแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในประมวลรัชดากร เป็นไปตามหลักภาษีอากรที่ดี การพิจารณาอย่างเป็นธรรม ซึ่งผมจะ ขออนุญาตอธิบายภาพ ให้เห็นคร่าวๆนะครับว่า วันนี้เนี่ยภาษีที่เก็บได้ในจังหวัด ใดสมมติว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มให้เทียบตัวเลขเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งออกเป็นสามก้อน นะครับก้อนที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดให้สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนั้นๆ นะครับ เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ามาสู่ส่วนกลาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ย ถ้าเทียบให้เห็นภาพ ชัดๆก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก้อนที่สองนี้ครับ จำนวนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งกลับไปให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับก็จะเหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ กฎหมายเขียนไว้ว่า ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องสะท้อนกลับไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับแต่ณวันนี้นะครับ ช่องว่างมันมีอยู่ว่าเราจัดสรรไปแค่ สิบเก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขกลมๆก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ผมว่าภาษีส่วนนี้ ถ้า เศรษฐกิจการคลังกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยพูดคุยกัน ที่จะเพิ่มขยายตัวเลขตัวนี้เพราะว่าคำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดนี้ครับ มันหมายถึง หกพัน ล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นเรายังขาดอยู่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินจำนวน หกหมื่น ล้าน ผมว่าตรงนี้คือความยุติธรรมที่เราจะต้องคืนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่สำหรับความเห็นผมนะครับการสะท้อนกลับ เรื่องงบประมาณไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นควรคำนึงถึงสามข้อ คือหนึ่ง ให้ท้องถิ่นเล็กท้องถิ่นใหญ่อยู่ได้นะครับถ้าเราคำนวณเฉพาะรายได้อย่างเดียวบางท้องถิ่น จะไม่มีภาษีเลยนะครับ เช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่สู่ท้องถิ่น อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเอามาหาร เท่ากันทุกท้องถิ่นนะครับส่วนที่สองควรคำนึงถึงประชากร จังหวัดไหนที่มีประชากรมาก ก็ควรสะท้อนภาษีกลับไปมาก จังหวัดไหนที่มีประชากรน้อยควรจะสะท้อนภาษีกลับไปน้อยตามสัดส่วน นะครับส่วนที่สามซึ่งผมดูแล้วยังไม่เคยมีใครคำนวณคำนวณนะครับคือแหล่งกำเนิดภาษี ก็น่าเห็นใจนะครับบางจังหวัด สามารถเก็บภาษีทำรายได้กับประเทศปีหนึ่งหลายแสนล้าน แต่การสะท้อนภาษีกลับไปสู่พี่น้องประชาชนในจังหวัดนั้นๆ กลับได้สัดส่วนที่เท่ากันกับจังหวัดอื่นๆ ผมว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะคำนึงถึงแหล่งกำเนิดภาษี ผมว่าถ้าเรามองสามมุมอย่างนี้ได้ ผมคิดว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับท้องถิ่นอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณรัฐมนตรีครับเชิญท่านสมาชิกคำถามที่สองครับ
ครับกราบเรียนประธานสภาที่เคารพครับผมวรภพ วิริยะโรจน์นะครับบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ ตอบคำถามนะครับก็จริงๆต้องอธิบายอย่างนี้จริงๆเห็นด้วยกับที่ท่านรัฐมนตรีได้ เกริ่นไว้นะครับว่าในหลักการสามประการนะครับโดยเฉพาะแหล่งกำเนิดภาษีนะครับจึงก็จึงเป็นที่มาที่ผมพยายามตั้งคำถามนะครับว่าในเมื่อมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นในจังหวัดนั้นๆนะครับแต่ว่าด้วยเพราะเรารัฐเนี่ยอยากจะอำนวยความสะดวกให้สามารถยื่นรวมได้นะครับไม่ต้องยื่นทุกๆจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตรงนี้ ก็เลยมีการยื่นรวมกันที่กรุงเทพมหานครหรือที่สำนักงานใหญ่นะครับมันก็จะยิ่งขัดแย้งกับที่ท่านรัฐมนตรีได้เกริ่นไปนะครับว่า เมื่อแหล่งกำเนิดภาษีกลับไม่ได้รับการจัดสรรภาษีอย่างที่เขาควรจะเป็นนะครับและก็ขัดแย้งกับเจตนารมณ์ของกฎหมายด้วยนะครับจึงเป็นที่มาที่ผมตั้งคำถามนะครับว่า ด้วยกฎหมายที่มีอยู่และด้วยปัจจุบันที่ปฏิบัติกันอยู่นั้นจริงๆมันสามารถจัดสรรให้เป็นเพียงธรรมได้เพียงแต่ว่ามันจะต้องเป็นหน่วยงานของรัฐเองนะครับที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบาย การคำนวณภายในเท่านั้นนะครับมันเป็นเรื่องของสูตรมันไม่ได้เป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายไม่ได้เป็นเรื่องของการต้องพัฒนาอะไรที่ซับซ้อนนะครับมันเป็นเรื่องของการ เจตจำนงทางการเมืองที่จะคืนความเป็นธรรม ให้กับแต่ละจังหวัดให้กับแต่ละท้องถิ่นแต่ละอบจที่เขาควรจะได้รับ ส่วนแบ่งของภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นตาม ในจังหวัดนั้นๆนะครับก็คาดหวังครับว่าถ้ารัฐมนตรีท่านมีโอกาสอาจจะนำไปหารือผลักดันใน คณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับเพื่อเป็นมติออกมาแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมหาดไทยทั้งคลังนะครับทั้งกรมสรรพากรหรือกรมบัญชีกลางเนี่ยได้คืนความเป็นธรรมให้กับท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องในประเด็นแรกนะครับก็จะขอมาต่อเนื่องในแนวนโยบายคำถามที่สองนะครับที่ผมอยากขอทราบความคืบหน้านะครับแล้วก็ความชัดเจนนะครับจริงๆต้องพูดว่ามันคือการเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะว่า ถ้าพูดให้ถูก ถูกต้องจริงๆมันคือการทวงถามว่าเมื่อไหร่ รัฐบาลเนี่ยจะถ่ายโอนภารกิจให้กับท้องถิ่นตามกฎหมาย นะครับเพราะว่าเรามีกฎหมายกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเรามีแผนกระจายอำนาจฉบับที่หนึ่งเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับหรือว่า ยี่สิบสาม ปีมาแล้วนะครับแต่ว่ายังถ่ายโอน ไม่ครบนะครับเหลืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่ได้ถ่ายโอน แผนกระจายอำนาจฉบับที่สองเนี่ยเรามีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับหรือว่า สิบเจ็ด ปีแล้วแต่ก็ยังถ่ายโอนภารกิจไม่ครบนะครับยังเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้ถ่ายโอนนะครับแล้วก็ต้องมาทวงถามท่านรัฐมนตรีเนี่ยแหละครับว่าในเมื่อมันมีภารกิจใหญ่ๆที่ทางท้องถิ่นเนี่ยก็เฝ้ารออยู่นะครับที่ผมอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การจราจรนะครับเรื่องของใบอนุญาตโรงแรมสถานบริการนะครับการตรวจสอบโรงงานนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเรื่องของการตรวจสอบอาคารนะครับซึ่งผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆครับอย่างเรื่องจราจรนะครับท้องถิ่นนะครับผมว่าเอาอย่าง ท้องถิ่นรูปแบบพิเศษอย่างกรุงเทพมหานครหรือว่าเทศบาลขนาดใหญ่เนี่ยล้วนมีความพร้อมนะครับอย่างกรุงเทพเนี่ยครับมีการใช้พัฒนาเทคโนโลยีเอากล้อง เอ ไอ เนี่ยมาตรวจการจับผิด ผู้กระทำความผิดตามกฎหมายจราจรเนี่ยครับ จับได้ทั้งหมด แปดแสน ภาพนะครับเพียงแต่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นคนออกใบสั่งค่าปรับเนี่ยครับปรับได้เพียงแค่ เจ็ดหมื่น นะครับหรือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนี่คือปัญหาสำคัญที่ว่าทำให้ท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถดูแล ทุกสุขนะครับบริการสาธารณะอย่างได้อย่างที่ควรจะเป็นนะครับและจริงๆแล้วก็ย้ำไปอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือภารกิจที่ควรจะต้องมีการถ่ายโอนตามกฎหมายที่ควรจะเกิดขึ้นมาแล้ว สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับคำถามที่ผมอยากขอความชัดเจนจากท่านรัฐมนตรีนะครับว่าเมื่อไหร่ ที่รัฐบาลจะดำเนินการให้เกิดการถ่ายโอนตามกฎหมายเมื่อไหร่ที่รัฐบาลจะมีมติ ของคณะกรรมการกระจายอำนาจเพื่อ บังคับให้ต้องมีการถ่ายโอนจากภารกิจตรงนี้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมนะครับขอความตอบที่ชัดเจนจากท่านรัฐมนตรีด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีคำถามที่สองครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ คำถามที่สองจริงๆมันต่อเนื่องตั้งแต่พรบแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจปีสี่สอง นะครับโดยกำหนดว่าเริ่มตั้งแต่ปีห้าสิบเนี่ย รัฐต้องจัดสรรงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากปีห้าสิบแล้วกำหนดว่าให้มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปีหกเก้าเนี่ย เป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วครับ การถ่ายโอนในเรื่องงบประมาณยังไปไม่ถึงไหนเลยครับได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐบาล ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องร่วมกันผลักดันนะครับ ให้ให้งบประมาณในท้องถิ่น แต่การมองเรื่องการกระจายอำนาจผมอยากให้มองทั้งสามมิติ ก็คือหนึ่งเรื่องงบประมาณนะครับสองเรื่องคนนะครับปกติ เรื่องคนการคัดสรรคนหรือความเติบโตของคนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เมื่อก่อนเป็นอำนาจเต็มของท้องถิ่นนั้นๆ แต่วันนี้เป็นคำสั่งคสช.ที่ออกมา แล้วมาคัดเลือกที่ส่วนกลางซึ่งไม่สอดคล้องต้องกันเลย ตัวผมเองส่วนตัวนี่ไม่เห็นด้วยเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้จะต้องนำเสนอนะครับในการแก้ปัญหาร่วมกันในอนาคต ส่วนประการที่สามเรื่องภารกิจ นะครับภารกิจ จริงๆเนี่ยผมเนี่ยเคยเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อนนะครับผมเคยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาก่อน เรื่องภารกิจเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆอยากให้เขียนว่า สิ่งไหนที่ทำไม่ได้ สำหรับท้องถิ่น นะครับเช่นเรื่อง ความมั่นคงแห่งชาติหรือการปราบปรามยาเสพติด อันนี้ที่ท้องถิ่นไม่ควรทำ นอกจากนั้นควรทำได้ทั้งหมดเพราะเป็นการแก้ทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน เพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะรู้ปัญหาของท้องถิ่นนั้นๆได้ดีไปกว่าผู้บริหารท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในท้องถิ่นนั้น แล้วเชื่อว่าไม่มีใครรู้ปัญหาของท้องถิ่นนั้นๆดีไปกว่าผู้บริหารท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งในท้องถิ่นนั้น และประการที่สาม ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยต้องเอาใจประชาชนในท้องถิ่นเพราะสี่ปีจะมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่ง นะครับไม่เหมือนข้าราชการส่วนภูมิภาค ต้องเอาใจอธิบดีเอาใจปลัดกระทรวงเพราะด้วยเหตุสามข้อนี้ครับผมคิดว่า เรามีความเห็นตรงกัน ควรที่จะกระจายอำนาจให้สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วต้องแก้กฎแก้ระเบียบต่างๆนะครับวันนี้จะเห็นได้ว่าผู้บริหารท้องถิ่นอึดอัดมาก นะครับ มีสตงเข้ามาเขาบอกว่าไอ้นี่ทำได้ไอ้นี่ทำไม่ได้ไอ้นี่ไม่สมควรไอ้นี่ไม่เหมาะสม เพราะว่ากฎระเบียบเราเขียนไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นผมรับปากท่านว่า หลังจากที่ผมได้เรียกประชุมผู้บริหารท้องถิ่นตั้งแต่สมาคมอบจ สมาคมอบตแห่งประเทศไทย แล้วก็สันนิบาตเทศบาล เราตกลงร่วมกันว่าเรามาทำกฎหมายแก้ทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องคนทั้งเรื่อง ภารกิจนะครับก็คิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เราคงมีแผนการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นที่เต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านสมาชิก เรียบร้อยเนาะ ครับขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีตอบได้ชัดเจนมากครับ ครับขอบคุณรัฐมนตรีกับท่านสมาชิกนะครับ